รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
สวัสดีเจ๊ใหม่ โอ้โห นี่ร้านนี้ไม่มีเก่าคุณผู้ชมครับ มีก๋วยเตี๋ยวหลากหลายเลือกเส้นได้เลยนะฮะ มีทุกเส้นเลย ย้ายมาจากสามย่านนานยังครับ
ย้ายมาประมาณปีเศษๆค่ะ ปี 7 เดือน 8 เดือนได้ค่ะ
ความอร่อยคงเดิม
นิดนึง
คุณภาพครับแก้ว
ชัวร์ค่ะ
และราคานะครับ
อยู่ที่ 35 35 ชามเดียวอิ่มค่ะ
แล้วก็ใช้เวิลด์แก๊สด้วยครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็เลยจะมาท้าเจ๊ใหม่ นับแบงค์แจกโชคลองหน่อยไหมครับ
ยินดีค่ะ
ยินดี
ช่วง World Gas นับแบงค์แจกโชค
มาดูกันครับ 30 วินาทีนะครับ นับได้ตอบถูกนะครับ เอาไปเลย ถ้านับผิดแล้วก็รับตุ๊กตาน้องเติมสุขไปเลยนะครับ พร้อมนะครับ เริ่มครับ ไป เอาละครับ 15 วินาทีนะครับ เร็วครับ 10 วิสุดท้ายครับ หมดเวลาครับ ไปครับ
52
1 2
3 4 5 6 7 8 9 10
50 51 52 โอ้โห เกินไปตั้ง7ใบเนี่ยวันนี้นะครับมอบไปเลยนะครับตุ๊กตาปลอบใจนะครับน้องเติมสุขจากเวิลด์แก๊สนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะชิมก๋วยเตี๋ยวปลาอร่อยๆนะครับร้านเจ๊ใหม่ย้ายมาจากสามย่านย้ายมาที่
สุขสวัสดิ์ซอย 3 ค่ะ โรงเรียนสตรีวิทย์ 2 ค่ะ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ
และอย่าลืมนะครับร้านไหนมีเวิลด์แก๊สนะครับผมจะแวะไปนับแบงค์แจกโชค
ร้านไหนบ้านไหนมีถังหรือเปลี่ยนมาใช้ World Gas แจ้งเรามาตามที่อยู่นี้ เราจะไปให้คุณเล่นเกม นับแบงค์ถึงหน้าบ้าน สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถัง เปลี่ยนมาสั่ง World Gas
แหมเจเนี่ยปีนี้เขากิน2รอบนะครับรอบแรกเนี่ยเราแนะนำไปแล้วนะครับร้านตาละลักครับรอบนี้ครับแวะมาพิสารแก๊สนะครับมาหาพี่บีนะฮะแถวพระราม2เห็นบอกมีอีกร้านหนึ่งแนะนำใช่ไหมครับ
ค่ะฉางโซ่ค่ะ
ฉางโซ่ทำไมแนะนำร้านนี้ฮะ
ค่ะ เขามีพระกระโดดกำแพงเจค่ะ
โอ้ยพระกระโดดกำแพงเจ <laughs> น่าสนใจถ้างั้นเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับแนะนำแบบนี้รับไปก่อน 1,000 บาทจากเวิลด์แก๊สครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วง ย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถัง เปลี่ยนมาสั่ง World Gas
สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเข้ามานี่เขาบอกว่าถ้าเกิดอยากทานเจทั้งปีหรือว่าช่วงเทศกาลกินเจนี่มาได้เลย
ค่ะ เปิดทั้งปีค่ะ
แต่ที่นี่มันดูเป็นภัตตาคารเนาะ
ใช่ค่ะ
มันเรียกได้ไหมว่าเป็นภัตตาคารเจ
ได้ค่ะ เพราะของเราจะมีเมนูไม่เหมือนร้านอื่นๆทั่วไป
แต่ผมเปิดเมนูนะคุณผู้ชมแอบดูเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดไม่รู้เข้ามานั่งนี่นึกว่ามันเป็นเหลาชัดๆแต่ทุกอย่างเป็นเจหมด
ใช่ค่ะ
โอ้โหมีทั้งหมดกี่เมนูฮะ
เป็นร้อยค่ะ
เป็นร้อยเมนู
ใช่ค่ะ
ผมสงสัยเนี่ยพระกระโดดกำแพงอ่ะโอ้โหปกติมันไม่ใช่เจนะ
อันนี้เขาก็เขาเรียกอะไรมาผสมผสานก็คือเอาแบบที่ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เจ เอาวัตถุดิบเจมาใส่
ที่ฉางโซ่เนี่ยมีออกไปจัดโต๊ะจีนเจอะไรมีไหมฮะมีเหมือนกัน
มีค่ะ รับ จัดนอกสถานที่ด้วย
แต่คือไม่ทำเนื้อสัตว์
ไม่มีเนื้อสัตว์เพราะว่าของเราทานเจด้วยคนที่อยู่ที่นี่ต้องทานเจทุกคน
ไม่มีเนื้อสัตว์ ทำไมถึงได้เปิดร้านอาหารแบบนี้ขึ้นมา
เพราะว่าตัว ของนัทเองแล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยก็ทานอาหารเจด้วยก็อยากให้คนด้านข้างนอกที่เขาอยากทานเจหาอาหารได้สะดวกขึ้น
ถ้าเกิดว่าอยากจะมาร้านฉางโซ่เนี่ยจะมาเทศกาลเจก็ต้องเข้าคิวนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าจะมาหลังเทศกาลเจก็มาได้ร้านอยู่ไหนครับ
อยู่ท่าข้ามซอย8ถนนพระราม2ค่ะ
ลองแวะมาดูนะครับที่นี่เขาเรียกว่าภัตตาคารเจฉางโซ่อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างอาหารในร้านก่อนดูแล้วตกใจเหมือนผมไหมครับโดยเฉพาะตับหวานหน้าตาเหมือนตับจริงๆมากส่วนอันนี้นะครับก็เรียกยำสามกรอบนะครับแล้วก็ถัดมานี่ปิงทะเลดูสิ เหมือนไหมอะดูนี่ปิงทะเลน้ำแดงนะครับแล้วก็อันนี้นะครับปูผัดพริกไทยดำถัดมานี้ส้มตำปูครับโอ้โหนี่แล้วก็อันนี้ฮะเต้าหู้หม้อดินผมขอลองก่อนนะหอมอบอวนเหลือเกินนี่ไม่เต้าหู้ขาวๆนะข้างในมีไส้นะเห็นไหมครับ นี่เหมือนตับมากทำได้ไงเนี่ยเนื้อสัมผัสเนี่ยเนื้อหยาบๆเหมือนตับเลยเหมือนตับที่เรากินน่ะอันนี้เป็นยำสามกรอบเนี่ยเขาก็จะมีคล้ายๆปลาหมึกกรอบถั่วหิมพานต์ อันนี้เป็นปลิงทะเลฮะผมไม่รู้เขาทำจากอะไรเนาะมันเหมือนเนี่ย ปิดท้ายด้วยส้มตำปูเมนูนี้นี่มาสั่งได้เลยนะครับช่วงเจเขามีอยู่ มาแล้วครับพระกระโดดกำแพง ปกตินะฮะมันจะต้องเป็นวัตถุดิบที่แบบว่าในภัตตาคารในเหลาที่นี่ก็มีนะฮะแต่ขอบอกก่อนเมนูนี้เนี่ยช่วงเทศกาลเจไม่ต้องสั่งนะครับมันต้องใช้เวลาในการตุ๋นในการทำเพราะฉะนั้นเขาจะเสิร์ฟไม่ทันพี่นัทบอกว่าถ้าคุณผู้ชมอยากทานเนี่ยให้มาหลังเทศกาลเจนะครับ ลองมาชิมดูคุณผู้ชมสุดยอดเลยปิดท้ายมะเขือไส้เผือกอันนี้เป็นของหวานนะฮะซึ่งเป็นเจเหมือนกันข้างในนี่ไส้เผือกเลยครับ วันนี้เราก็มีแก๊สบรรจุ 15 กิโล 1 ถังเลยนะครับจากเวิร์แก๊สนะครับมอบให้ร้านฉางโซ่นะครับแล้วก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบให้ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับโอเล่แจกเบิ้ลๆครับ
ร่วมสนับสนุนโดยกะทิถุงพาสเจอร์ไรส์ตาชาวเกาะง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ช่วงโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลเบิ้ล
สวัสดีครับคุณโจ้
สวัสดีครับพี่ตี๋อ้วนครับ
วันนี้มาร้านกังวานสแน็คครับอยู่นครราชสีมาเห็นบอกคุณโจ้เตรียมร้านอร่อยถึงใจจริงๆแนะนำให้รายการแล้วใช่ไหมครับ
เป็ดย่างนครปฐมไว้ครับผม
เป็ดย่างนครปฐมโอ้โหนี่ผมมานโคราชให้ผมนั่งรถกลับไปนครปฐมแล้วครับเนี่ย
ผมไม่ใช่ครับพี่ตี๋อ้วนร้านอยู่ใกล้ๆนี่เองครับเนี่ยอยู่ข้างๆนี่เองครับ
นี่แหละเห็นไหมทำสับสนเลยเดี๋ยวนี้ร้านอาหารมันจะเปิดหลายจังหวัดอย่างบางทีเราอยากกินลาบเป็ดอุดรไปขายอยู่จตุจักรก็มีใช่ไหม
อ๋อใช่ครับพี่
แต่ว่าแนะนำงี้นะครับรับไปก่อนเลยบอลโอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ขนาด 29 นิ้วนะครับแล้วก็ยังมีเกมโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลๆนะครับตีไก่ลงหม้อลุ้น 1,000 บาทลองดูไหมครับ
โอ้ต้องลองเลยครับเนี่ยได้ตั้ง1,000 บาท
งั้นจัดเลยครับกติกาง่ายๆครับมีโอกาสตี 2 ครั้งนะครับตี 1 ครั้งนะครับรับไปเลย500 บาทตีลง 2 ครั้งนะครับแจกเบิ้ลๆเป็น 1,000 นะฮะพร้อมนะครับ เฮ้ยโอ้โหเฉียดนิดเดียวเฮ้ย ไม่ได้นะครับ เป็ดย่างนครปฐมนะครับแต่ร้านนี้อยู่โคราชนะครับหอมอร่อยเนื้อเป็ดนี่นุ่มเลยนะฮะโอเล่สตรอเบอรี่แจกถึงใจเบิ้ลๆนะครับแจก double ทุกเดือนนะครับแจกมอเตอร์ไซค์ทุกเดือนรวม 30 คันนะครับสัปดาห์หน้านะครับจะลุ้นรายชื่อผู้โชคดีประจำเดือนตุลาคมกันแล้วนะครับติดตามได้ใครยังไม่ส่งรีบส่งเข้ามาเยอะๆนะครับทั้งโอเล่และโอเล่บิวตี้ สนับสนุนโดยโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลเบิ้ล